Is how far we are willing to go.
สวัสดีทุกท่านนะครับผมพบกับผม imrcasting ครับอยู่ผม ไอ อาร์ Casting ครับผมวันนี้พบผมในเกม The Hobbit Lego นั่นเองนะครับ เกมนี้ก็ออกมาเอ่อค่อนข้างที่จะเรียกว่ายาวนานซะจริงนะฮะอ่าไปดูกันเลยครับผมผมก็ ดูว่าผมก็ดูจากเอ่อซีรีส์เอ้ยไม่ใช่ซีรีส์ภาพยนตร์มาแล้วในเรื่อง Hobbit แบบซึ่ง ก็สำหรับผมก็ อืมไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะฮะซึ่งเพราะว่า Hobbit เนี่ยมันเป็นเรียกว่าอะไร มันเป็น หนังสือเล่มเดียว แต่ว่าทำให้โฟรโดที่รักของฉัน คุณถามผมอีกครั้ง ถ้าผมบอกคุณทุกอย่าง คุณ จะรู้เกี่ยวกับการผจญภัยของผม อันนี้ก็ มันเริ่มมานานแล้ว ในดินแดนห่างไกลไปทางทิศตะวันออก มีเมืองเดล ความสงบและความเจริญรุ่งเรือง สำหรับเมืองนี้ ตั้งอยู่หน้าประตูของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในมิดเดิลเอิร์ธ Erebor Erebor ฐานที่มั่นของพระมหากษัตริย์ภายใต้ภูเขาทรอความยิ่งใหญ่ของขุนนางคนแคระ เขามีความปลอดภัยเมื่ออยู่ข้างลูกชายของเขา และหลานชาย ทุกคนจะบูชาเขากรณีที่พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ออเวนเทเรนเดล ฮ่าโฟรโดแอนด์เดอะบอย ส่วนใหญ่เกมนาเลโก้ตัวละครจะไม่ค่อยพูดนะ
My liege,
ครับผม
our king asks you to go and oversee today's mining operation.
ส่วนใหญ่ ที่พูดจะเป็นพวก ที่บรรยายเมื่อกี้นะฮะที่นักบรรยายเมื่อกี้เนี่ยนะ โอเคเราเล่นเป็น
Built deep within the mountain itself,
กระผมรี กษัตริย์ของเราให้คุณไปดูแลเหมืองแร่ในวันนี้
the beauty of this fortress city was legend.
เกมนี้สามารถเล่นสองคนนะ อ่าบางทีหาเพื่อนมาเล่นก็ได้นะเกมนี้ ไม่ง่ายครับง่ายๆครับเกมนี้ทำลายคือทำลายทำลายอย่างเดียวไม่ต้องคิดอะไรมาก ลุ้นกันด้วยนะ ไม่ทำอะไร ทำร้ายก่อนนะทำร้ายก่อนนะโอ้ยโทษ เออ นี่ทำลายฮะ แล้วก็ประกอบฮะ นี่เลโก้ฮะ ปั๊บ โอเค อืม แล้วประตูก็จะเปิดออกแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นผู้นำของเรา อันนี้ผมจะไม่ค่อยเน้นเก็บเหรียญนะครับผมจะเน้นเรื่องนี้มากกว่า แต่ที่ผมเก็บนี่คือมันเป็นทางผ่านนะเก็บไปงั้นแหละ แค่นี้ พื้นฐานมาก่อน เอ้า โอ้โห ยิงกันอย่างนี้นะ โอ้โหเราง่ายเราง่ายแท้ ไม่มีอันนี้ไม่มีอะไร เข้าใจละ โอ้ใครโทรมาแป๊บนึงนะ ค้อน ค้อนไปไหนวะบังอาจมากค้อนไปไหน อ่า โอ้ ผมทำลายทุกอย่างทำลายทุกอย่างนะ ของเก็บของ เหมือนมีชิ้นส่วนไงที่ทำลายไม่ใช่ครับ เผื่อให้ประกอบอะไรอะไรเงี้ย เช่นอย่างนี้เป็นต้น เก็บเก็บเก็บ เก็บคอลเลกชันเอาละเริ่มวุ่นวายแล้วคอลเลกชันมาแล้วเว้ย เฮ้ยหลังนี้มีอะไร เก็บ เข้าไป ขึ้นมาข้างบน กด L การแคร้ง อ๋อ กด L ย้ำๆนะครับผมผมตั้งไว้อย่างนี้มันถนัดกว่า นะ มันขึ้นอยู่แต่ละคนว่าจะจะตั้งไว้เป็น controller ยังไงแต่ผมถนัดอย่างนี้ไง เจอทองอะ เจอทองครับผม ทองอ่ะ เย่เก็บทองมาทำอะไรวะไม่รู้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ปัดติโท เฮ้ย เจออะไรบางอย่าง อันนี้มีอันนี้มีพลังอะไรบ้างเนี่ย อุดหู โอ้คุณด้วย มันเหมือนเป็นวัตถุดิบอะไรสักอย่างในการ ประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นี่นะ ฟาดมันก็ฟาดเละเลย อืม เก็บเก็บเก็บครับเก็บครับไม่มีอะไรมากเก็บอย่างเดียวอ๋อมันคือการทุบส่วนผสมนั่นเองเป็นส่วนผสมในการทำในการหั่นตรงนี้ ปาติโทเก็บก่อน อ่า โอเคโอเค ไปฮะนี่ฮะ ทองอ่ะทอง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  ทอง เฮ้ย ทอง นี่ครับผมมีครบ ได้มา กด J K L O I โอเคครับ อ๋อแค่นี้อ๋อ อ๋ออ๋อ ได้มาเป็นเอียง โคตรอลังอ่ะ
ทักษะของคนแคระเป็นวัตถุแฟชั่นเปรียบเสมือนความงามของเพชร
บิลโบก็พูดเลยว่าอะไรประมาณนี้นะผมเกี่ยวกับพลังนู่นพลังนี่นะ
ทับทิม มรกต และไพลิน
กุญแจ เก็บได้ไหมเนี่ย ไปดิ มามามา คาซีน เฮ้ยเฮ้ย ใช่ขุยปะวะ ใช่ โอเค อันนี้คือ pickaxe นั่นเองไว้ขุดนะฮะ กด J โอเค เอาไปขุด เอาไปขุด ขุดแล้วเก็บของ ขุดแล้วเก็บของไว้ โอ้ อ๋อ เบี่ยงช้ามากอาวุธ ได้เหมือนได้เป็นแร่อะไรมาสักอย่าง ปุ๊บปั๊บรับโชคเลย ประกอบ ปึ๊บ โอเค ได้เป็นสมุดทุกอย่าง ปึ๊บ เลโก้รูท เกี่ยวกับไม้ไม้คือการทำเหมือง อ่าเชือกเหรอ เชือก เชือก มีดิ เชือกก็มีมีมีมาว่าแดงครับ อ่านี่โอเค ทุบเข้าไป
Ever they delved deep
พวกเขาเคย ขุดลึกลงไปในความมืด
down into the dark,
และที่ นั่นคือ
and that
ที่ที่พวกเขา
is where they found it.
The Arkenstone หัวใจแห่งภูเขา เฮ้ย ดอ แต่
But Thror's love of gold had grown too fierce.
ทรอ รักในทองคำ มากขึ้น ทำให้เกิดความรุนแรงตามมา
A sickness had begun to grow within him,
โรคภัยไข้ เจ็บที่ไม่ดี เริ่มที่จะเติบโต
and where sickness thrives,
และดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นในที่เจ็บป่วย
bad things will follow.
สิ่งก่อสร้างสิ่งที่ไม่ดีจะเริ่มตามมา
The first they heard was a noise like a hurricane.
สิ่งแรกที่พวกเขาได้ยิน คือเสียงเหมือนพายุเฮอริเคน เบอร์ลิน เสียงนั้นมันอะไรน่ะ อะไรเหรอครับ มังกร
He was a fire drake from the north.
มีไฟ เบรกมาจากทางเหนือ
This city of men was nothing.
เมืองที่เคยสงบสุข มังกรมุ่งหน้าหาทองคำด้วยความดุร้ายและเด็ดเดี่ยว สม็อกที่ไม่ดี
Had come.
แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับซึ่งมีมังกรลึกลับหนึ่งตัวนะครับเข้ามานั่นเอง นี่ครับ วูล์ฟเวอรีน วูล์ฟเวอรีนวูล์ฟเวอรีน นี่คืออะไร โอ้ยมาดิ เอาดิเออมายังโหดอะ อันนี้ต้องใช้สองคน มา ท่าประสาน <laughs> จับทอลินเอาหัวมุ่ง เอ้ยโหต้นไม้ เออโหง่าย มังกรจะมาแล้วเหรอ มาดิ มาดิมาดิมาดิมังกรเหรอ จะเอามือวะ
Such
เสียงคำรามแห่งความตายนี้เป็นวันที่โหดร้ายที่สุด ไปครับเน้นผ่านเน้นผ่านเว้ยเน้นผ่านเว้ยเฮ้ยเราเจออะไรวิ่งวิ่งข้างใน เจออะไรวิ่งวิ่งอ่ะเห็นป่ะ เราลองเข้าไปดูอ่ะเนี่ยไม่ไม่เสียหาย ค้อนทอ ดูผสมแม่งม่วงก่อนเรื่องหาอะไรเอาดิ ไปครับ หุ่นทองอะไรกันจงมา หุ่นทองอะไรกัน เออ ไป รับมา เออ ไป โอเค โหยนี่ต้องเซียนแน่เลยนะ ดับเทพบอกเลย มาเร็ว
ไม่
มาเอ้ย เพชรล่วง เรียบร้อยฮะ ออกไป นี่มันมังกรดูหยิบเลยเว้ยหยิบเลยเว้ย อันนี้เราถือพ่อด้วยนี่มา หลบดีดิวะ ทีนั้นเก็บได้ โอ้โห มาแล้ว ไล่หลังมาเลย กินนี่ไล่มาเลย
เอเลบอร์พ่ายแพ้
พอ จบแล้ว
วิ่งรักษาชีวิตไว้ ช่วยฉันที ช่วยฉันที ทารันเดลจะไม่เสี่ยงเอากาย ไปต่อต้านความพิโรธของมังกร
คือไข่
และจะไม่มีความช่วยเหลือจากเอลฟ์ ในวันนี้หรือวันข้างหน้า เด็กหนุ่มที่เป็นเจ้าชายของคนแคระจะไม่มีวันลืม ไม่มีวันลืม ไม่มีวันลืม
โอเคครับ ก็จบกันไปกับกับ episode แรกนะฮะ ไม่ใช่ ยังไม่ถือว่าเริ่ม episode เลยซ้ำ นะฮะถือว่าเป็น episode zero เลยดีกว่า โอเคครับผม Middle Earth Event Unlock ปอง ปอง จุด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 นี่คืออะไร โอเคครับผมก็จบกันไปครับ episode ศูนย์จุดเริ่มต้นของ มังกรใน Erebor นะผมสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับแล้วเจอกัน episode หน้าครับผม